ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ วันนี้พบกับผมครับทนายวิเศษ สุดหล้าทนายความจังหวัดสกลนครนะ วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกเก้า ครับผม วันนี้ก็ทนายมี ข้อกฎหมายข้อเท็จจริงมาแนะนำนะครับ เกี่ยวกับ ที่ดินการซื้อขายที่ดิน การซื้อขายที่ดินโดยปกติแล้วถ้าที่ดินมีเอกสารสิทธิ์นะไม่ว่าจะเป็นโฉนดหรือนสาม ขอให้ท่านไป ทำเอกสารสัญญาซื้อขายนะครับจดทะเบียนถูกต้องกับพนักงานเจ้าหน้าที่ที่สำนักงานที่ดินนะครับแล้วก็สลักหลังเรียบร้อยก็ส่งมอบการครอบครองที่ดินให้แก่กันอันนี้ถือว่าสมบูรณ์โดยชอบด้วยกฎหมายแต่ในกรณีที่ท่านซื้อขายที่ดิน โฉนดบางส่วนหรือนสามบางส่วนห้าไร่สิบไร่จากเนื้อที่ทั้งหมดสิบยี่สิบไร่นะท่านมีการตกลงว่าเนื้อที่บริเวณไหนตรงไหน กว้างยาวเท่าไหร่แล้วท่านไปจดทะเบียนที่สำนักงานที่ดินนะครับแล้วก็ยื่นขอแบ่งแยกในการยื่นขอแบ่งแยกนี่ท่านจะเขียนรูปร่างหน้าตาบริเวณที่ดินระยะ ให้ไปด้วยนะครับอืมให้ไปด้วยให้กับเจ้าพนักงานที่ดินไปด้วยแล้วสุดท้ายเจ้าพนักงานที่ดินก็จะส่งช่างรังวัดไปรังวัดแล้วก็ปักหมุดหลักฐานตามนั้นนะครับอ่าแต่ถ้ามีการตกลงแก้ไขเปลี่ยนแปลงรูปแปลงของที่ดินอ่าอันนี้ก็ต้องด้วยความยินยอมทั้งสองฝ่ายนะครับอ่าแต่ละฝ่ายจะบอกว่าไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างจะยากแหละเพราะว่ามีการตกลงในวันที่ยื่นขอรังวัดไปแล้วอันนี้ทนายฝากไว้นะครับท่านใดที่มีข้อกฎหมายมีปัญหาเกี่ยวกับ การซื้อขายที่ดิน อยากให้ทนายเข้าไปตรวจสอบ การเอกสารสิทธิ์เกี่ยวกับที่ดินแปลงที่ท่านจะซื้อก่อนที่ท่านจะซื้อนะเพื่อความสบายใจของท่านเพื่อให้ไม่มีปัญหาภายในภาคหน้าติดต่อทนายความได้นะครับไม่ว่าจะเป็นผมหรือทนายความทุกท่านนะสามารถที่จะไปดำเนินการได้ครับวันนี้สวัสดีครับผม